มือออกเดี๋ยวจะแกะเนื้อปลาให้ ปลาไอ้วาดเนี่ย
เผ็ดแรงอ่ะ
เออแม่เขาใส่พริกแกงเยอะว่ะบอกให้ใส่พริกแกงน้อยๆ อืม มะเขือต้ม เละๆ เผ็ดไหมเนื้อปลาเฉยๆไม่ต้องไปกินน้ำแกง
อย่าแข็ง
แกะเนื้อให้เฉยๆอันนี้ น้ำปลาร้าราดให้หน่อยเอ้า ผักบุ้งใบๆ นิ่มๆ เอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำแกงอะน้ำแกงมันเผ็ดก็ ผักบุ้งเด็ดใบๆให้ อืม อืม
เค็ม
เค็ม <laughs> ยอน้ำปลาร้าเยอะเกินเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็เผ็ดเดี๋ยวก็เค็มจะแล้วทุกคนเอ้ย เออน่ะเนื้อปลาน่ะ นี่แล้วก็ปลาวางนี่ น้ำปลาร้านิดหนึ่งหน่อยเดียวได้เค็มอีก ไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วทุกคนกับข้าวกับปลาเนาะ ผัก ต้มนี่เนี่ยกินได้ดีหน่อย ใครสนใจน้ำพริกฉันได้เลยนะจ๊ะ อ้ำ หมด เอาข้าวอีกไหมเธอ เธอจ๋า
พอ
พอ หมดกระมังค่ะทุกคน
ขึ้นให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปอย่าให้ใครข่มเหงกันเองร้ายลูกหลานเลยนะให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเก้าร้อยปี อยู่ดีกินดีตลอดไปเอา
โอเคขอสักเพลงได้ไหมล่ะ
สุด คุณยายสุดสวย
กินข้าวอิ่มแล้วก็บริหารสมองกันนิดนึงทุกคน
เจ๊ส้มสุดสวย
จะต้มม้าเหรอ
รักยายนะคะขอบคุณค่ะสายตาคุณยายดีจังเลยค่ะยายน่ารักจังเลยค่ะน่ารักค่ะยาย ยายน่ารักจ้า คุณยายเก่งจัง ไว้ หัน คุณยายน่ารักจังเลยค่ะ ทานข้าวอ่านไว้อ่านไม่ทันนักสวัสดีคุณยายสายตาดียังดีอยู่เลย เยี่ยมจริง
เยี่ยมเลย
รักยายจ้า สุขภาพแข็งแรงคุณยายสวัสดีคุณยาย ขึ้นเป็นสมาชิกอะไรไม่รู้บิดไปแล้วสวัสดีคุณยายทานอาหารแล้วค่ะสวัสดี ขอให้คุณยายอายุ ยืนอายุยืน เป็น อายุยืนยาว หมื่นหมื่นปี หมื่นหมื่นปี เหมือนเหมือนกันครับอืม คุณยายเก่งมากๆชอบดู ออกอะไรครับยังไม่รู้
ซื้ออายุยายนะทุกคน
สวัสดียายขอให้แข็งแรงปัด
งวดนี้ ยายอายุเก้าสิบสี่เต็มมันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งอะยายเกิดวันที่หนึ่งพฤษภา
หาย
อายุเก้าสิบสี่เต็มนะจ๊ะต้องซื้อหนึ่งเก้าสี่ครับทุกคน
คิดถึง
<laughs>
ครับคุณยายสวัสดี เก่งจังเลยค่ะคุณยาย ร้อนไหมครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะหิวข้าวเลยค่ะคุณยายน่ารักทั้งครอบครัวเลยนะ
ก็ชักร้อนแล้ว ยายกินทุเรียนหรือยังยังไม่ได้กิน
สวัสดีค่ะน่ารักมากสวัสดีค่ะ
ยายน่ารัก ขนาดนี้ กินอร่อยไหมคะ <laughs> สวัสดีคุณแต่ยายรู้ก็ถูกทุกงวดสิ วันนี้ดู ยายดอกไม้ดูสดใสจังเลยขอให้ยายมีความสุข
ก็เมื่อวานกินทุเรียนไปแล้วอะ
มีความสุขมากนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีคุณยายมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับคุณยาย สวัสดีคุณยายกินข้าวอร่อยไหมอร่อย ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร้องเพลงหน่อยค่ะยาย ยายร้องเพลงอีก คุณยายน่ารัก อ่านหนังสือก็เก่ง รักคุณยายมาก ยายเก่งจังอ่าน ทุกคอม แม่น มิไปแล้ว อืม คุณยายอ่านเก่งสายตายังดีมากเลยครับขอบคุณจบ
จบ ฮะ
มอร์นิ่งครับยาย
มอร์นิ่งครับยายพอจบ
จบ
จบแล้วใช่ไหม
ตาก็ไม่เห็นแล้วว่า ยายบอกหวยหน่อยจ้าบอกไม่ไม่รู้จะบอกเลขอะไร อวยพรผมหน่อยครับยายเอาให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันนะทั้งลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชายให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาวเก้าร้อยปีเอา
สาธุ ยายร้องเพลงไก่หน่อย
ยาย อายุเท่าไหร่
ก็บอกให้ร้องเพลงไก่หน่อยเนี่ย
ไก่งามยามจะบิน หากินหากินไก่ลัง นานๆหันหน้ามามองนานๆหันหน้ามามองเขามีเจ้าของจองแล้วหรือยังเขามีเจ้าของจองแล้วหรือยังสวัสดีคุณยายสาธุค่ะสาธุยาย ชอบคุณยายครับ สวัสดีคุณยาย ยายน่ารักค่ะ วันนี้คุณหนึ่ง คุณหนึ่ง ขโมยเงินยายหรือเปล่า
ชอบใจเชีย
ขอเพลง สาวเอ้ย สาวเอ้ยจะอ่อนลำสวย
เออ ร้องได้ไม่ได้เพลงเนี้ย
สาวเอ้ยจะอ่อนลำสวยพี่มาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี่
อ้าว
เฮ้ยจิมบาละเนอเฮ้ยละเฮ้ยจิมบาละเนอ เสาเอ้ยจะอ่อนลำสวยเสาเอ้ยจะอ่อนลำสวยพี่หมาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้าหนี เฮ้ยจิมบาละเนอเฮ้ยลาเฮ้ยจิมบาละเนอเอา
จบ
คุณยายกินข้าวกับอะไรวันนี้ มีหลายอย่างเยอะแยะแกงก็มีผักก็มี มีหลายอย่าง น่ารักยายน่ารัก